สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูลที่ สิบสี่ นะคะ เป็นเรื่องอารยธรรมร่วมสมัยค่ะ โดยโมดูลนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ตอน หนึ่ง เลยนะคะ โลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง นะคะ สถานการณ์โลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และ สาม นะคะ เทคโนโลยีร่วมสมัยค่ะ โดยทั้ง สาม ตอนนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องให้นักศึกษาศึกษาดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ เชื่อมโยงบริบทของโลกาภิวัตน์ท้องถิ่นนิยม และกระบวนการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์ได้นะคะ สอง วิเคราะห์ปัจจัยนะคะที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ต่างๆของโลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เกี่ยวข้องกับบริบททางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และก็วัฒนธรรมได้นะคะ และ สาม นะคะ ก็คือให้สามารถวิเคราะห์ปัจจัยนะคะที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีในบริบทร่วมสมัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตร การแพทย์ หรือว่าการคมนาคม การติดต่อสื่อสารได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนแรกนะคะ ตอนที่หนึ่งนะคะ คือโลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งในตอนที่หนึ่งนี้นะคะ เนื้อหาจะแบ่งออกเป็น สอง เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือโลกาภิวัตน์และแนวคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์นะคะ แล้วก็เรื่องที่สองนะคะ ท้องถิ่นนิยมและกระบวนการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์นั่นเองนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ ดังนี้ หนึ่งเลยนะคะ นักศึกษาต้องสามารถอธิบายบริบทโลกาภิวัตน์และแนวคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์ได้นะคะ สอง นะคะ สามารถอธิบายบริบทของท้องถิ่นนิยม และกระบวนการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์ได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ เกี่ยวกับโลกาภิวัตน์แนวคิดนะคะ ที่เกี่ยวกับโลกาภิวัตน์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ คำว่าโลกาภิวัตน์คืออะไรนะคะ โลกาภิวัตน์เนี่ยก็มีคนนิยามความหมายไว้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ หลากหลายมากๆนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือการเชื่อมโยงนะคะ โลกเนี่ยเข้าเข้าด้วยกันนะคะ บางคนก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านโลกนะคะ มันเกิดกระแสที่โลกเชื่อมโยงเป็น globalization นะคะ เป็น global เลยนะคะ เกิดการรวมกันนะคะ กลุ่มโลกาภิวัตน์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่เรียกว่าเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้ว อันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ บางคนบอกว่าตั้งแต่เดินเรือออกไปแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่มีชาติที่พยายามจะเดินเรือออกไปที่อื่นเนี่ย ก็คือพยายามจะเชื่อมโลกเข้าด้วยกันแล้วนะคะ หรือบางคนบอกว่าอ่ามันอาจจะเป็นในในเรื่องของตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ มีรถมีรถไฟหรืออะไรต่างๆ ก็คือแต่ละ ทฤษฎีหรือแนวคิดก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์ก็มีคนมองเอาไว้สองมุมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ามุมหนึ่งเนี่ยการที่โลกมันเชื่อมโยงกันอย่างอย่างในปัจจุบันเนี่ยนะคะส่งผลให้อนาคตเนี่ยจะเกิดการจัดระเบียบโลกใหม่ทำให้โลกเนี่ยกลายเป็นเหมือนเหมือนกันนะคะคนเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกันกินอาหารเหมือนเหมือนกันนะคะเอามาประยุกต์คือทุกอย่างมันจะเริ่มกลืนกันเป็นโลกเดียวนะคะแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าไม่มีทางนะคะโลกาภิวัตน์เนี่ยไม่ได้ทำให้โลกนี้มันเหมือนกันหรือคนมันเหมือนกันในทุกประเทศ อย่างไรก็ตามความหลากหลายนะคะของวัฒนธรรมของสังคมของระบบเศรษฐกิจมันก็จะอยู่ไปแบบนั้น เช่นคนไทยนะคะต่อให้ปัจจุบันเรากินแฮมเบอร์เกอร์เราก็ยังกินส้มตำอยู่คงไม่เลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสองกลุ่มที่มองว่า อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าโลกาภิวัตน์ในอนาคตน่าจะทำให้โลกเนี่ยเป็นโลกเดียวกันนะคะเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่ายังไงมันก็ยังมีความแตกต่างหลากหลายอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของโลกาภิวัตน์นะคะ ต่อมานะคะในเรื่องที่สองนะคะเราจะมาดูกันเรื่องของท้องถิ่นนิยมและกระบวนการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์นะคะอ่ะพอเราพูดถึงโลกนะคะระบบใหญ่ๆที่เป็นโลกาภิวัตน์เราก็อย่าลืมคำว่าท้องถิ่นด้วยมันมี local นะคะไม่ได้มีแต่ global ที่เป็นโลกมีคำว่า local ด้วยหรือว่าความเป็นท้องถิ่นนะคะ กระบวนการปรับตัวของท้องถิ่นในยุคโลกาภิวัตน์เป็นยังไงบ้างคะเขาทำยังไงเขาก็มีการปรับตัวนะคะกระบวนการปรับตัวของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะคะเราก็ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะอย่างในปัจจุบันเนี่ยมีแนวคิดท้องถิ่นนิยมนะคะเกิดการปรับตัวกันเช่นนะคะยกตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ชัดอย่างในประเทศไทยเองเนี่ย เค เอฟ ซี มันไปทั่วโลกใช่ไหมคะด้วยความเป็นโลกาภิวัตน์เป็น globalization แต่พอมันเข้ามาสู่ประเทศไทยหรือในท้องถิ่นของประเทศไทยเนี่ยนะมันต้องมีไก่แซ่บมันต้องมีลาบใช่ไหมคะมันต้องมีข้าวเหนียวไก่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือกระบวนการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นนะคะหรือถ้าไปขายในประเทศที่เป็นมุสลิมนะคะแมคโดนัลล์ก็จะไม่มีเมนูหมูแต่มีเมนูแพะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นกระบวนการปรับตัวในกระแสโลกาภิวัตน์นั่นเองนะคะแนวคิดเกี่ยวกับท้องถิ่นนิยมเนี่ยนะคะเราจะสังเกตได้เลยว่าเอ่อเป็นแนวคิดที่เพิ่งมาใหม่นะคะในโลกประมาณคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะคะเริ่มมีการตระหนักถึงการให้ความสำคัญของชุมชนหรือว่าท้องถิ่นนะคะเรื่องการมีส่วนร่วมเรื่องของท้องถิ่นนิยมนะคะทำให้แนวคิดนี้เนี่ยนะคะมันในปัจจุบันเนี่ยนะคะเริ่มแพร่หลาย แล้วเขาก็ต้องมีการเอามาปรับกับโลกาภิวัตน์เพราะว่าจะเน้นแต่ความเป็นท้องถิ่นไม่เชื่อมโยงกับกระแสโลกเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะหรือว่าจะเน้นแต่กระแสโลกแต่ลืมความหลากหลายของท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันเขาก็เลยให้ความสำคัญกับทั้งสองสิ่งนะคะ นโยบายของหลายๆรัฐบาลในหลายๆประเทศนะคะ เริ่มให้ความสำคัญกับ local มากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีทรัพยากรหรือมีทุนทางวัฒนธรรมที่สามารถเอามาต่อยอด แล้วก็เอามาขายได้นะคะ ในความเป็นท้องถิ่นนะคะ แต่ก็ต้องเอามาปรับด้วยนะคะ บางทีอะไรที่มันเป็นไทยเนสแบบไทยจ๋ามากๆเอ่อบางทีฝรั่งเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับมันมันไม่เข้ากับจริตเขานะก็เลยต้องมีกระบวนการปรับตัว อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของอาหารเนี่ยจะชัดนะคะ ถ้าเรากินอาหารไทยในรสของคนไทยเองเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราไปต่างประเทศเข้าร้านอาหารไทย เขาก็จะมีการปรับนะคะรสชาตินะคะให้เข้ากับออของ ลิ้นของแต่ละประเทศนะคะ หรือแม้กระทั่ง เรื่องของท้องถิ่นนิยมเองเนี่ยนะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของแนวคิดนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยน่ารักมากๆเลย มีหลายประเพณีหรือพิธีกรรมนะคะ ที่พยายามแนวคิดของโลกาภิวัตน์มันคืออย่างเช่นนะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีประเพณีพิธีกรรมของท้องถิ่นบางอย่างนะคะ ที่อาจจะสูญหายไปหรือว่าคนในยุคหนึ่งที่มองเรื่องความทันสมัยความโมเดิร์นเนี่ยไม่ให้ความสำคัญนะคะ เช่นพิธีการบวชป่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มสนใจความเป็นท้องถิ่นก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าอ๋อการทำพิธีบวชป่านอกจากมันจะสนุกแล้วมันอนุรักษ์ ประเพณีเก่าๆแล้วเนี่ยมันยังมีคุณค่าของการอนุรักษ์ป่าไม้ของความเป็นกรีนความเป็นอีโคความรักโลกมันตอบโจทย์กับกระแสโลกาภิวัตน์มันไปด้วยกันได้นะคะอันนี้เป็นการที่ท้องถิ่นนิยมก็พยายามปรับตัวเหมือนกันนะคะเข้าสู่กระบวนการโลกาภิวัตน์แล้วก็ดำเนินคู่กันไปคงอยู่ร่วมกันได้ค่ะ เข้าสู่ตอนที่สองนะคะเป็นเรื่องของสถานการณ์โลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม เรื่องย่อยๆด้วยกันนะคะเรื่องที่หนึ่งคือสถานการณ์ด้านการเมืองค่ะสองนะคะคือสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจและสามคือสถานการณ์ด้านสังคมและก็วัฒนธรรมนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ที่นักศึกษาจะต้องศึกษาดังนี้นะคะข้อแรกเลยนะคะคือสามารถวิเคราะห์สาเหตุที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ทางด้านการเมืองแต่ละสถานการณ์และอธิบายผลจากการเกิดสถานการณ์นั้นได้นะคะ สอง สามารถวิเคราะห์สาเหตุที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจแต่ละสถานการณ์ แล้วก็อธิบายผลจากการเกิดสถานการณ์นั้นได้ และ สาม นะคะ สามารถวิเคราะห์สาเหตุที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรมแต่ละสถานการณ์ และอธิบายผลจากการเกิดสถานการณ์นั้นได้นะคะ โดยเรามาดูกันที่เรื่องแรกนะคะ ก็คือสถานการณ์ทางด้านการเมืองค่ะอ่าเรามาดูกันนะคะ ว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ ในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเมืองนะคะ หนึ่งเลยนะคะ คือเกิดการครอบครองแล้วก็พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ ยุโรปเนี่ยได้เป็นศูนย์กลางทางอำนาจของโลกจากการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ เขาก็เกิดการอย่างที่บอกสั่งสมอาวุธนะคะ สั่งสมความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเผยแพร่กระจายอำนาจตัวเองนะคะ ว่ามีความยิ่งใหญ่เป็นมหาอำนาจของโลก ทีนี้พอเกิดความขัดแข้งขัดขากันนะคะ ก็มีการทำสงครามกันขึ้นนะคะ พอมันเกิดสงครามขึ้นเนี่ยนะคะ ประเทศที่บอบช้ำก็คือประเทศที่ทำสงครามกันนะคะ พอหลังสงครามโลกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าขั้วอำนาจเริ่มเปลี่ยนนะคะ มหาอำนาจเนี่ยก็เปลี่ยนมาทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่สงครามเย็นเป็นต้นมาเลยนะคะ เนื่องจากสหรัฐอเมริกาเขาก็มีการพัฒนาอาวุธ มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะคะ ในการที่จะยุติสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อาวุธนิวเคลียร์ถูกใช้นะคะ อย่างเช่นที่เอาไปบอมประเทศญี่ปุ่นนะคะ ฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยนะคะ โลกตอนนั้นก็ตกตะลึงว่าโอ้มันมีอาวุธนิวเคลียร์ชนิดนี้ด้วยนะคะ ทีนี้การสั่งสมอาวุธนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะคะ ในปัจจุบันก็พยายามไม่ให้แต่ละประเทศสั่งสม เพราะว่าเดี๋ยวแบบไม่ถูกกันนิดหน่อย เดี๋ยวก็ใช้อาวุธเลยนะ ชั่ววูบนะคะ มันส่งผล ต่อประชากรนะคะ ต่อ คนที่อยู่ในแต่ละประเทศนะคะ เพราะว่าไอ้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ย นอกจากมันจะฆ่าฆ่าเราแล้วใน generation นั้นเนี่ย มันส่งผลไปอีกหลาย generation นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของสารตกค้างอะไรต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ สถานการณ์ทางด้านการเมือง ข้อต่อมาก็คือทางด้านการก่อการร้าย แล้วก็เครือข่ายการก่อการร้ายสากลนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ อย่างเช่น กรณีนายวันวันนะคะ ที่ตึก World Trade ถล่มนะคะ จากการก่อการร้ายนะคะ และหลังจากนั้นก็มีเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านการเมือง ด้านการก่อการร้ายเนี่ยนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เรามาดูกันว่า ในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ จริงๆเกิดสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมากมายเลยนะคะ ขอยกประเด็นใหญ่ๆหลักๆมานะคะหนึ่งเลยนะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเกิดเครือข่ายความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นในยุโรปเองก็จะเกิด เอ่อ อี ยู นะคะ สหภาพยุโรปที่เขารวมตัวกัน รวมกลุ่มกันนะคะ ทางเศรษฐกิจนะคะ หรือแม้กระทั่งในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองนะคะ บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็มีการพยายามรวมกลุ่มกันนะคะ ที่เรียกว่าอาเซียนนะคะ รวมกันปัจจุบันก็คือ สิบ ประเทศ แต่ว่าเบื้องต้นอาเซียนตอนแรกเนี่ยวัตถุประสงค์จะแตกต่างนิดนึง คือเรารวมกลุ่มกันเนี่ยทางด้านเป็นเหมือนกับการเมืองต่อต้านคอมมิวนิสต์นะคะ ห้า ประเทศแรกที่มารวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศประชาธิปไตยนะคะ แล้วพอรวมไปรวมมาก็มันไม่ได้สนใจทางด้านการเมืองและโลกนี้มันแข่งขันกันด้วยเงินด้วยเศรษฐกิจนะคะ เราก็เลยมันเน้นนะคะ ประเด็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะคะ ในปัจจุบันอาเซียนก็มีทั้งหมด สิบ ประเทศแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์นะคะ นอกจากนี้ในภูมิภาคอื่นๆเอง เขาก็มีการจับกลุ่มร่วมมือความร่วมมือกันนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาเศรษฐกิจกับการออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นสถานการณ์เศรษฐกิจที่ โด่งดังนะคะ ออกข่าวออกสื่อค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าอังกฤษเนี่ยก็ออกจากสหภาพยุโรปนะคะ ออกจาก อี ยู ไปเลยนะคะ เนื่องจาก ประเทศหลายๆประเทศนะคะ ที่รวมกลุ่มกันมีบางประเทศนะคะ ก็คืออย่างเช่น กรีซเองเนี่ยนะคะ ที่มีหนี้สิน มีภาระหนี้สินเยอะ แล้วประเทศอื่นๆในยุโรปต้องช่วยพยุงนะคะ มันทำให้ฉุดเศรษฐกิจตกต่ำ อังกฤษก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะออกจากสหภาพยุโรปนะคะ อันนี้ก็มีความสั่นคลอนนิดหน่อยนะคะ มีผลอะไรต่างๆต่อระบบเศรษฐกิจเขานะคะ ต่อมานะคะ เกิดความเหลื่อมล้ำนะคะ สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจยังเกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจอยู่ ในโลกปัจจุบันเนี่ยความเหลื่อมล้ำมีหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา ความเหลื่อมล้ำทางเพศใช่ไหมคะ ความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่หนึ่งระยะที่สองที่เราพูดกันมานะคะ ว่ามันเกิดชนชั้นที่เป็นชนชั้นกรรมาชีพกับชนชั้นนายทุนที่มีความรวยความจนต่างกัน ปัจจุบันเองหรือในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอง ปัญหานี้ก็ยังยังมีอยู่นะคะ ยังแก้ไม่ได้ ปัญหาความยากจน ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะคะ หลายๆประเทศก็พยายามที่จะมีนโยบายออกมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เช่นเรื่องของภาษีมรดกใช่ไหมคะว่ารุ่นพ่อแม่รวย ไม่ใช่ว่ามอบให้ลูกไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางประเทศตัดไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้ตระกูลนั้นเนี่ยมันถูก <laughs> เขาเรียกอะไรแบบลดความเหลื่อมล้ำของวงตระกูลไปเรื่อยๆนะคะ แต่ประเทศไทยเนี่ย ก็ก็พยายามมีการพูดถึงเรื่องภาษีมรดกขึ้นนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ถูกเอามาใช้จริงนะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่ออกกฎอาจจะเป็นกลุ่มชนที่มีมรดกหรือมีอะไรทรัพย์สินต่างๆ ก็อยากจะมอบให้ลูกหลานอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยยังยังพบเห็นอยู่ทั่วไปเลยนะคะในสังคมปัจจุบันค่ะ ต่อมาเรามาดูสถานการณ์ทางด้านสังคมและวัฒนธรรมกันนะคะ ว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สถานการณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ สถานการณ์นี้เนี่ยนะคะก็ยังเป็นปัญหาอยู่ที่ประสบทั่วโลกนะคะ มีกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มนะคะที่ถูกกดขี่หรือว่าที่มีสถานะไม่ไม่เท่าเทียมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมี แนวคิดที่เป็นสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิมนุษยชนนะคะหรือว่าเป็นแนวคิดประชาธิปไตยหรือแนวคิดทรัพย์สินทางปัญญาอะไรเหล่านี้มันเป็นแนวคิดแบบสากล เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ทางด้านสังคมกับวัฒนธรรมนะมันก็จะไปสอดคล้องกับแนวคิดเหล่านี้ ซึ่งในอดีตเนี่ยบางทีเรามีทาสใช่ไหมคะ เรามองว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ ต่ำต่ำกว่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะมีการมองแบบนี้ แต่ในปัจจุบันมันเริ่มไม่ใช่ละ สถานะของกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มที่เคยถูกกดขี่เนี่ยนะคะ จากสถานการณ์โลกเวทีโลกมองเขาก็พยายามที่จะปรับให้เหมือนกับเป็นคนเท่ากันหรืออะไรต่างๆ แต่ด้วยความที่บางประเทศนะคะ มีเชื้อชาติศาสนาที่แตกต่างกับกลุ่มคนกลุ่มน้อยที่อยู่ มันก็เกิดความขัดแย้งหรือปะทะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นชาวอบอริจินนะคะในออสเตรเลีย จริงๆเขาเป็นชนพื้นเมืองนะคะ มีผิวคล้ำ แต่ว่าพอคนผิวขาวเดินทางเข้ามาที่ออสเตรเลียเนี่ย แล้วมากับเทคโนโลยีมากับความเจริญ มากับความร่ำรวย คนกลุ่มนี้ก็ ไปเป็นคนงานบ้าง ไปปัจจุบันก็มีไปเล่นดนตรี ไปเป็นขอทาน ไปอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆเขาเป็นคนเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ กลุ่มชาติพันธุ์มันต่างกันมาก มันผสมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เกิดความขัดแย้งขึ้น ปัจจุบันก็มีเยอะนะคะ หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นโรฮิงญาเห็นไหมคะ ที่ออกออกสื่อออกข่าวต่างๆ กลุ่มอุยกูร์นะคะ กลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาของจริงๆเป็นระดับโลกเลยที่ต้องช่วยกันดูช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ซึ่งปัจจุบันก็พยายามหาทางแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่ ในประเทศไทยเองก็มีเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนและรุนแรงเท่ากับประเทศอื่นๆ เพราะประเทศเราเนี่ยนะคะจะมีการเหยียดเรื่องเชื้อชาติเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะคะ เนื่องจากเรามีความผสมผสานแต่งงานข้ามกลุ่มข้ามวัฒนธรรมข้ามเชื้อชาติกันก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะในสถานการณ์เรื่องสังคมวัฒนธรรม ก็คือเรื่องความหลากหลายทางเพศ อันนี้เป็นประเด็นที่ฮอตมากๆเลยนะคะในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในอดีตเนี่ยเราไม่ได้ถูกตั้งแต่ในยุคแบบยุคกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้ยอมรับความหลากหลายทางเพศมากนัก ว่าเอ่อเรื่องอย่างเช่นเพศหญิงในอดีตก็ไม่ได้ถูกยอมรับว่ามีความเท่าเทียมนะคะในบางสังคม หรือแม้กระทั่งเพศทางเลือกนะคะเพศที่สามอะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่ได้รับการยอมรับในสังคม แต่ปัจจุบันมีกลุ่มพวก แอล จี บี ที หรือจะมีคิวมีอะไรต่างๆ ก็คือตอนนี้เยอะนะคะ เราเริ่มเปิดกว้างนะคะ ยอมรับความหลากหลายเหล่านี้มากขึ้นนะคะ เพราะถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เองเนี่ยนะหรือว่าเป็นสิทธิสตรี ผู้หญิงก็ได้เรียนได้ทำงานได้เงินเดือนเท่ากับผู้ชายในตำแหน่งเดียวกันในหลาย ๆ ประเทศนะคะ หรือในบางประเทศเองที่ยังได้ไม่เท่า เขาก็จะมีการ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในแนวคิดนี้ เข้าสู่ตอนที่สามนะคะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีร่วมสมัยค่ะตอนนี้นะคะประกอบด้วยเรื่องที่หนึ่งค่ะเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร เรื่องที่สองนะคะเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์และสามนะคะเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ให้นักศึกษาสามารถศึกษาได้ดังนี้นะคะข้อที่หนึ่งค่ะ ศึกษาวิเคราะห์ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้นะคะสองนะคะวิเคราะห์ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้และสามนะคะวิเคราะห์ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องแรกนะคะเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรค่ะว่าในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรมันพัฒนาไปเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะฉายภาพให้เห็นนิดนึงนะคะจากในอดีตเกษตรนะคะทั่วโลกเลยยุคแรกๆก็เป็นเกษตรแบบพอยังชีพหรือว่าพอเพียงใช่ไหมคะแต่ต่อมาที่มีแนวคิดแบบเป็นการค้าหรือว่าทุนนิยมเสรีนิยมเข้ามาเนี่ยนะคะคนก็เริ่มที่จะเพาะปลูกเพื่อส่งออกหรือเพื่อค้าขายมากกว่าพอยังชีพนะคะทำให้ต้องพัฒนาเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อเอามารองรับนะคะการค้าขายเหล่านี้นะคะ บวกกับเกิดข้อจำกัดหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติประชากรจำนวนมากขึ้นต้องการอาหารมากขึ้นนะคะต้องการความหลากหลายของอาหารมากขึ้นนะคะทำให้เทคโนโลยีต้องถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในโลกยุคปัจจุบันนะคะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะเช่นนะการปลูกพืชในเรือนกระจกนะคะการใช้เคมีภัณฑ์ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ในอดีตก็อาจจะเป็นปลูกแบบธรรมชาตินะคะได้ผลผลิตเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่พอในยุคสงครามโลกเนี่ยนะคะเนื่องจากข้าวยากหมากแพงเพราะว่าทุกคนไม่กล้าออกไปเพาะปลูกเพราะมันเป็นพื้นที่ของการทำสงครามอย่างเงี้ยนะคะทำให้มีการต้องการผลผลิตทางด้านการเกษตรเพิ่มมากขึ้นก็มีการคิด เคมีคิดสารเคมีขึ้นมาทำยังไงให้ต่อไร่ต่อพื้นที่เนี่ยมันได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะส่งไปให้ทหงทหารหรือในภาวะสงครามได้รับประทานกันนะคะ ก็เกิดการใช้สารเคมีนะคะแต่ปัจจุบันก็อาจจะพลิกกลับเนาะกระแสเราก็จะเริ่มมาเป็นแบบอินทรีย์หรือเป็นที่แบบปลอดปลอดสารพิษมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสารเคมีก็ยังถูกเอามาใช้อยู่อยู่ดีนะคะหรือว่าการตัดต่อพันธุกรรมหรือที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ นะคะเมื่อก่อนองุ่นมีเม็ดเดี๋ยวนี้ก็ต้องตัดแต่งให้มันไร้เมล็ดนะคะจะได้กินอร่อยแตงโมเม็ดน้อยเอ่อผลิตภัณฑ์ของเมลอนทำยังไงจากเมลอนบ้านที่มันหวานบ้างไม่หวานบ้างบางลูกตัดแต่งพันธุกรรมให้มันหวานได้ทุกลูกนะคะทำอย่างไรหรือว่าปลาปลานิลปลาปลาทับทิมอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะคะทำยังไงให้มันโตไวกินน้อยได้ผลผลิตคุ้มเพื่อที่จะมาเป็นอาหารของมนุษย์ในโลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งการปลูกพืชที่ไม่ใช้ดินนะคะทำอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรนะคะในปัจจุบันที่มันค่อนข้างก้าวหน้าล้ำหน้าไปนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูทางด้าน ที่สองนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะคะทางด้านการแพทย์เองเนี่ยนะคะมีการแพทย์ในปัจจุบันในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะมีทั้งการแพทย์กระแสหลักแล้วก็การแพทย์แบบทางเลือกนะคะในอดีตถ้ายกตัวอย่างของสังคมไทยเลยเนี่ยนะคะเราจะ ใช้การแพทย์แบบที่เรียกว่าเป็นการแพทย์แบบทางเลือกเนาะเราจะไม่มีการผ่าตัดหรือกินยาปฏิชีวนะเนาะนะคะในการรักษาแพทย์แผนไทยนะคะเราจะมีการนวดประคบดมยา อบตัวนะคะหรือเอ่อนวดแบบเขาเรียกว่าใช้ดมสูดเข้าไปยานัดหรืออะไรอย่างงี้ก็ก็ใช้แบบนั้นนะคะหรือจะไปฝังเข็มแบบจีนหรืออะไรต่างๆแต่พอเทคโนโลยีต่อมาเนี่ยนะคะทางด้านการแพทย์มันก็ถูกพัฒนาขึ้นในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนะคะโดยไม่ใช้มีดใช้เลเซอร์เป็นต้นนะคะหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยี ที่ใช้ เขาเรียกว่าเป็นการเอ่อเรื่องของยีนเรื่องของโครโมโซมอย่างเงี้ยนะคะการตัดแต่งการคัดเลือกนะคะอันนี้จริงๆก็สามารถทำได้นะคะการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะคะปัจจุบันก็สามารถทำได้หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นต้นนะคะก็เป็น การพัฒนาทางด้านการแพทย์ในปัจจุบันนะคะเป็นแพทย์กระแสหลักนะคะรักษาได้เกือบทุกโรคอย่างในปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดใช่ไหมคะสิบเก้าก็มีการพัฒนาวัคซีนหรืออนาคตอาจจะเป็นยากินยาดมที่ป้องกันไวรัสนี้ก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาการแพทย์ค่ะเรื่องต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ จะเห็นได้ว่าในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะเทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานเลยนะคะที่สำคัญในสังคมที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างกว้างขวางไม่ว่าจะอยู่ในซีกโลกไหนนะคะเครือข่ายคอมพิวเตอร์หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยนะคะก็ถูกพัฒนาขึ้นนะคะสามารถ search หาทุกสิ่งทุกอย่างได้จากในเครือข่ายระบบสารสนเทศทำให้สังคมในปัจจุบันเนี่ยนะคะเรียกว่าเข้าสู่ยุคสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะเพราะว่าเป็นยุคที่ข้อมูลมันเยอะนะคะสามารถค้นหาข้อมูลได้เยอะแยะมากมายอย่างเขาบอกว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยอาจจะฉลาดกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศและการสื่อสารเขาเข้าสู่ยุคข้อมูลสารสนเทศนะคะสามารถค้นหาข้อมูลได้มากกว่าเรานะคะ วิธีการ เลี้ยงสัตว์นะคะวิธีการทำอาหารวิธีการอะไรคือสามารถค้นคว้าข้อมูลได้นะคะเราก็เข้าสู่ ยุคที่เรียกว่าเป็นแบบโลกโซเชียลด้วยนะคะปัจจุบันเนี่ยนะคะจากเครือข่ายระบบทางด้านสารสนเทศที่มันแพร่หลายที่เป็นที่นิยมเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดเอ่อเขาเรียกว่าเครือข่ายโลกโซเชียลนะคะที่เป็นโลกเหมือนเสมือนจริงแต่ไม่ได้เป็นโลกที่เอ่ออยู่ ในในที่เราเผชิญหน้ากันเนี่ยนะคะโลกโซเชียลก็อย่างเช่นมี Facebook ใช่ไหมคะมี Instagram มี Twitter มีอะไรต่างๆอันนี้ก็ทำให้สังคมเนี่ย เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารและสารสนเทศเนี่ยส่งผลขับเคลื่อนนะคะก่อให้เกิด social movement ในประเทศไทยเองแล้วก็ในระดับทั่วโลกเองเนี่ยเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่นอะไรที่เป็นกระแสนะคะในโลกโซเชียลเนี่ยก็จะเอาเข้ามาสู่การบางทีก็เป็นนโยบายของการพัฒนาประเทศนะคะอย่างเช่นในกระแสโซเชียลที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะวัยรุ่นเริ่มสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนโยบายก็ต้องตอบสนองนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะว่ามันเป็นประเด็นของโซเชียลที่ได้รับความนิยมนะคะ ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะสารสนเทศและการสื่อสารด้านต่อมาเป็นเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะโทรศัพท์เคลื่อนที่เองเนี่ยนะคะมีการพัฒนาไปในแต่ละยุคที่ค่อนข้างเยอะมากๆจากในยุคแรกๆนะคะของประเทศไทยเองนะคะอ่ะเริ่มจากที่บอกว่าอเล็กซานเดอร์เกรแฮม เบลใช่ไหมคะที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์บ้านเนี่ยนะคะ ต่อมาเรามีการพัฒนาเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งเอาไปใช้อาจจะเอาไปใช้ในยุคแรกๆเนี่ยสำหรับทหารก่อนนะคะเป็นการทหารเป็นวิทยุเคลื่อนที่ แต่ว่าตอนหลังๆก็สู่เอาเข้าแพร่หลายเข้ามาสู่ประชาชนคนทั่วไปนะคะ โดยในยุคแรกๆก็จะถูกพัฒนาขึ้นจากเครื่องใหญ่ๆนะคะ ปัจจุบันก็เป็นเครื่องเล็กลงนะคะ แล้วก็มีปุ่มจากมีปุ่มกดก็ปัจจุบันก็เป็นแบบทัชสกรีนหรือสไลด์หน้าจออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ระบบเครือข่ายที่รองรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ถูกพัฒนานะคะ จาก สองจี เป็น สามจี สี่จี พัฒนาไปเรื่อยๆ ความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทำให้เป็นการตอบสนองสังคมในยุคสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวนี้อะไรก็ไวไปหมดนะคะอ่ะอันนี้ก็ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในโลกคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะสำหรับในโมดูลที่ สิบสี่ นี้นะคะ นักศึกษาสามารถที่จะไปศึกษาจากเอกสารการสอนเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าสื่ออื่นๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้มากขึ้นค่ะ